สวัสดีครับเพื่อนเนทุกคนห่างหายจากเลดไปนานเนาะวันนี้มากับเลดหลวงปู่หลิวนะครับวัดไร่แตงทองนะคนปรปฐมเนาะปีหกสามเลยใหม่ๆอันนี้นะครับอัปกากางดงามผมก็ใส่กรอบมาเลยพร้อมกรอบลูกเต่าเลยนะครับสวยหลวงปู่หลิวเราก็ลุยแล้วนะครับต้นตำรับพญาเต่านะครับอันนี้เป็นไซส์หกบาทนะครับ ใหญ่สะใจดีสวยเลยวิงว้งวิ้งเงาเงาเอาัอปก้านะครับผมผมจัดมาพร้อมกับกรอบจัดมาทีเดียวเลยพร้อมใสง่งามนะครับผมนี่เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆชมกันวันนี้นะครับก็ถ้าสายเลทผมว่าไม่น่าพลาดนะครับผมดูใกล้ๆนี่ นะครับอุ้ยเสียงแฮบก็อนงามนะครับผมวิงวิงใส่ให้ดูเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยใส่เลสให้ดูเท่าไหร่นะครับผมก็มีราคานะครับใครสนใจสายเลสไม่ควรพลาดทักมาแล้วกันนะครับผมโอเคครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ